ครับสวัสดีครับสำหรับรายวิชานี้นะครับนักศึกษาจะ ได้รับความรู้นะครับในรายวิชาการใช้และการบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษานะครับเป็นรายวิชาที่เป็นวิชาเอกนะครับหรือวิชาเฉพาะด้านนะครับสำหรับในรายวิชานี้นะครับคำอธิบายรายวิชาก็คือศึกษาหลักการนะครับระบบการทำงานวิธีการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษานะครับฝึกปฏิบัติการใช้และการบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษานะครับซึ่งเป็นการใช้งาน และการบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษาในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักศึกษาสามารถอธิบายนะครับและจำแนกประเภทของอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษา ได้อย่าง เหมาะสมนะครับมีทักษะในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีทักษะในการซ่อมบำรุงนะครับบำรุงรักษาอุปกรณ์ในเบื้องต้นนะครับสามารถเลือกใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษาได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับ ในรายวิชานี้นะครับเนื้อหาก็จะประกอบด้วยเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีการศึกษานะครับที่เป็นเนื้อหาทางทฤษฎีนะครับ มีเรื่องของเครื่องฉายนะครับโครงสร้างและการทำงานระบบการฉายแบบต่างๆนะครับ การใช้และการบำรุงรักษาเครื่องฉายนะครับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับการใช้งาน และการบำรุงรักษาเช่นการ ใช้งานไมโครโฟนนะครับเครื่องขยายเสียงประเภทของเครื่องขยายเสียงประเภทของลำโพงนะครับเครื่องเล่นนะครับที่ใช้กับเครื่องเสียงการเชื่อมต่อเครื่องเล่นกับ เครื่องผสมสัญญาณเสียงนะครับสายนำสัญญาณและอุปกรณ์อื่นๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การนำเสนอมัลติมีเดียนะครับเช่นการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกับ Visualizer ร่วมกับ LCD Projector หรือที่เราเรียกว่า Multimedia Projector นะครับการใช้คอมพิวเตอร์และ การบำรุงรักษาอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ในเบื้องต้นนะครับ ในรายวิชานี้นักศึกษาจะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดการเรียน 16 สัปดาห์ครับขอบคุณครับ